พี่น้องสวัสดีครับ มากินขนมจีนในห้องเงินล้านเงินแสน เงินล้านเห็นบ่เราให้หลายแห้งย่ายกินข้ามใหญ่ๆลูกพี่น้องบ่ต้องค้นดอก มันหล่นจานไหม
อืมได้หลายอีหลีแซ่บแต่บ่เผ็ดแต่แซ่บรสชาติได้เลย
อืมอืมตักไปเลยพี่น้องอืม
ค่ะบ่
อืม
ถั่วยังไงเลยเอาอันนี้ปะ
อืม
อันนี้น้ำแซ่บอืมอืม
พี่ดาอันนี้ให้น้อง
กาแฟขอบคุณครับอืมสุดจัด
คือน้ำหน่อยใช่แล้วโอ้น้ำอยู่ข้างล่าง
อืม
ยายน้ำหลายเลยเถ่าเอาปะเมื่อกี้ก็เบิ่งอันนั้นล่ะ
อืมยังกินไม่ได้มันไม่
อืม
อืมบรรยายบ่ถูก
อืมแซ่บ
แต่ว่าแซ่บ
อืม
อืม
น้ำยายเยอะเลยเอาไหมอืมอืม
กินดูดี
อืม
โลกไม่จำ
อืม
ผักกินสวบๆลองมึงพี่น้องเลย
อืม
มาว่ากันเด้อ
อร่อยหรอกกินโลด
อื้อหือโอเคครับฝากมาคลิปหน้า
อืมไม่ไม่รู้